ปุพเพนิวาสานุสติญาณกาวตีตังสยาน คำว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติได้ อตีตังสญาณรู้เหตุการณ์ในอดีต ความจริงญาณทั้งสองญาณเนี่ยมีสภาพเหมือนกัน แต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้เรื่องราวเฉพาะของเราเอง ถ้าเราต้องการว่าเราเกิดมาแล้วกี่ชาติ เป็นอะไรบ้าง รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายมีตระกูลเป็นแบบไหนมีฐานะแบบไหน การมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวในสุดมีสภาพเป็นยังไง ลักษณะความเป็นอยู่เราเป็นนักบุญหรือนักบาป อย่างนี้เราจะรู้ได้ทั้งหมดเพราะกำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณ ฉะนั้นการฝึกมโนมยิทธิทุกคนจะต้องคล่องตามนี้ ไม่ใช่ว่าเฉพาะทำได้ แล้วต่อไปถ้าเป็นอตีตังสญาณ รู้เรื่องราวของคนอื่นหรือเรื่องของคนของสัตว์สถานที่ ว่าที่แล้วแล้วมาเป็นยังไง การรู้แบบนี้เป็นเหตุเป็นรู้เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งในปัจจุบัน ก็คือว่าไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตัดจากคำว่ามิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิ คำว่ามิจฉาทิฏฐิแปลความเห็นผิดรู้สึกผิด สัมมาทิฏฐิความรู้ถูกความเห็นถูก นี่เป็นส่วนเบาแต่ส่วนหนักจริงๆ ก็เป็นการตัดกิเลสหยาบที่มีความสำคัญมากคือการถือตัวถือตน ถ้าเราสามารถระลึกชาติได้ เราก็จะทราบว่าการสัตว์ทั้งแบบทุกประเภทเราเคยเกิดมาแล้ว ในเมื่อเราเห็นสัตว์ประเภทนั้นเข้าเราก็ไม่รังเกียจในสัตว์ ฐานะของคนทุกฐานะเราเคยเกิดมาแล้ว เห็นคนประเภทนั้นเข้าเราก็ไม่รู้สึกหนักใจ เป็นเหตุให้การตัดมานะทิฏฐิการถือตัวถือตนได้อย่างหนึ่ง ไอ้มานะทิฏฐินี่มีความสำคัญมาก มันมีตั้งแต่ต้นยันปลาย ถ้ากำลังใจของท่านผู้ใดยังมีมานะทิฏฐิถือตัวถือตนอยู่ ก็ถือว่าจิตยังทรงกิเลสหยาบอยู่มาก เอาความสุขกายสุขใจได้ยาก และเมื่อเราสามารถตัดมานะทิฏฐิได้ กำลังใจก็เบา แต่นอกจากนั้นเป็นเหตุสนับสนุนสกายทิฏฐิการเข้าไปตัดร่างกาย การที่มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ตอนนี้ถ้าเราใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณจะเห็นชัด ว่าร่างกายแต่ละชาติที่เราเกิดมาประกอบไปด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มีอาการ32จริงๆทุกชาติเราถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา และเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา แต่ว่าในที่สุดทุกชาติเราก็ต้องทิ้งร่างกายประเภทนี้หมด เราก็ถอยหลังไปชาติที่หนึ่งเราเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นคนคนรูปร่างแบบนั้นเวลาเราตายแล้วเอารูปร่างมาเกิดด้วยเปล่าก็ต้องถือว่าเปล่า ทิ้งขันธ์ห้าที่ประกอบด้วยธาตุสี่จมอยู่ที่นั่น ถ้าถอยหลังไปทุกชาติก็จะมีสภาพแบบนั้น นี่อันนี้เป็นการตัดสกายทิฏฐิที่ถือว่ายึดถือร่างกายเกินไป ต่อมาก็เป็นการตัดราคะ ตัดกามฉันทะ คือความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ การตัดกามฉันทะก็หมายว่าเราจะมองดูว่าร่างกายของเราก็ดี นี่เฉพาะปุพเพนิวาสานุสติญาณ ถ้าไปอตีตังสญาณจะดูร่างกายของบุคคลอื่นด้วย ถ้าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดี ที่ประกอบไปด้วยการ32เห็นว่าในตอนเด็กก็เป็นคนน่ารักเหมือนกันทุกคน สมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มีรูปร่างน่ารักเหมือนกันทุกคน เริ่มถึงวัยกลางคนรูปร่างก็เริ่มเหี่ยว ความน่ารักค่อยๆสลายตัวไป ต่อไปที่ความเป็นคนแก่ความน่ารักหมดไป จะเหลืออย่างเดียวคือน่าสงสารที่ทำอะไรไม่ค่อยไหวคนแก่ทำอะไรไม่ไหวเราก็อยากจะช่วยแล้วก็สงสารตัวเดียว ต่อมาก็ดูร่างกายของเราด้วยร่างกายของคนอื่นด้วย ขณะที่ยังทรงชีวิตอยู่เราเห็นความสกปรกน้อย แต่ถ้าว่าไปสังเกตโดยดีเวลาที่ร่างกายนั้นตาย เราถอยหลังไปทุกชาติจะมีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันหมด ว่าคนทุกคนและชาติทุกชาติที่เราเกิด ร่างกายของเราเริ่มแรกเมื่อตายใหม่ๆมันจะขึ้นสีเขียว ต่อมาการพองย่อมปรากฏและต่อมาก็จะมีน้ำเหลืองไหลเฟ้อ แล้วก็ต้องพิจารณาดูร่างกายของเราเองในสมัยชาตินั้นๆว่าสิ่งสกปรกทั้งหลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มันไหลออกจากร่างกาย มันมาใหม่หรือมันมีอยู่แล้ว ใช้ปัญญานิดเดียวก็จะทราบว่าของทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาใหม่ มันเป็นสิ่งที่ขังอยู่ในร่างกายตามปกติ แต่ถ้าว่า เวลานี้ธาตุลมสลายตัวไป ธาตุไฟในร่างกายดับ เหลือธาตุน้ำกับธาตุดิน ดินไม่มีไฟหล่อเลี้ยงไม่สามารถทรงตัวได้น้ำก็ละลายดิน ธาตุดินเคยมีเนื้อมีหนังมีกระดูกเป็นต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อกับหนัง ทนธาตุน้ำไม่ไหวน้ำก็ละลายไหลออกมาเป็นน้ำเหลือง ความจริงน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองนี่มันมีอยู่ร่างกายแล้ว ถ้าพิจารณาอย่างนี้เป็นปกติ ไว้เรื่อยๆทุกๆวัน แล้วก็ใช้อตีตังสญาณว่าคนในอดีตมีใครบ้าง หรือสัตว์ในอดีตมีใครบ้างที่ร่างกายไม่สกปรก เราจะมองไม่เห็นเลย เมื่อเคยรู้สึกความสกปรกจากร่างกายเกิดขึ้นอย่างนี้นิพพิทาญาณค่อยๆเกิดทีละน้อยละน้อย คำว่านิพพิทาญาณมันหมายถึงความเบื่อหน่าย คือความเบื่อหน่ายในร่างกายอาการความรังเกียจในร่างกายจะเกิดขึ้นทีละน้อยละน้อยค่อยๆเกิดขึ้น เกิดขึ้นไปเดี๋ยวหนึ่งก็ดับไป ลืม ต่อไปบางวันเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนิดหนึ่งก็หายสลายตัวไปมันยังไม่มีการทรงตัว แต่ว่าถ้าปฏิบัติจนชินใช้กำลังญาณสองอย่างคือปุพเพนิวาสานุสติญาณ กับอตีตังสญาณทั้งสองอย่างควบคู่กันไป ใช้ทุกวันพิจารณาตามนั้นทุกวัน ขอมองเห็นความเป็นจริงทุกวัน อย่างนี้จิตจะค่อยๆเบื่อทีละน้อยละน้อยละน้อย จนกระทั่งมีความเบื่อทรงตัว เห็นว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีเต็มด้วยความสกปรกโสโครก ที่เราเห็นว่าดีว่าสวยสดก็งามก็แค่ผิวหนังผิวหนังก็พระบางๆแต่ผิวหนังจริงๆมันก็สกปรกถ้าไม่อาบน้ำชำระร่างกายเหงื่อไหลออกมาฝุ่นละอองติดมันก็สกปรก แต่เราก็มองเห็นความสกปรกได้น้อย ต่อมาเมื่อดูให้ลึกเข้าไปใช้กำลังของทิพยจักขุญาณ เห็นว่าได้ใต้หนังเข้าไปก็มีเนื้อใต้เนื้อเข้าไปหน่อยเดียวสำหรับตัวเฉพาะที่ร่างกายที่ตัว มันก็จะมีกระดูกซี่โครงกันอยู่ ภายในของกระดูกซี่โครงนั้นกระดูกซี่โครงก็เป็นเรือนร่างเขาเป็นเรือนร่างของโรงงาน โรงงานข้างในคือมีตับไตไส้ปอดทำงานทุกวินาทีตั้งแต่เกิดมาจนทั้งวันตาย ทั้งหมดนี้เต็มด้วยความสกปรกโสโครกไม่มีอะไรสะอาด อย่างนี้ค่อยๆคิดตามนี้นะ ในการคิดว่าร่างกายของเราสกปรก และเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ ถ้าบังเอิญคิดได้บ้างคิดได้สัก 2-3 นาทีเห็นด้วย แต่ต่อไปจากนั้นก็ลืมสภาพ ไปขั้นนองมีความนิยมชมชอบในร่างกายตามเดิม ต่อไปวันหนึ่งสองวันอาการเบื่อก็เกิดขึ้นใหม่พิจารณาใหม่เบื่อใหม่ เมื่อมันได้จะ 2-3 นาทีก็สลายตัว ความนิยมชมชอบเข้ามาแทนอย่างเดิม ถ้าถามว่าถ้ากำลังใจเป็นแค่อย่างนี้จะมีผลไหม ก็ต้องขอตอบว่าถึงแม้ว่ากำลังใจเป็นแค่อย่างนั้น มีความเบื่อเล็กน้อยแล้วจิตก็สลายตัวไปก็มีผลมหาศาล ตัวอย่างเอามันมีตัวอย่างมากเอาเฉพาะพระยศก็แล้วกัน เห็นง่ายๆท่านพระยศนี่ก่อนจะเกิดมาชาตินี้ท่านเป็นชาวบ้านธรรมดา แต่ถ้าว่าเป็นคนมีจิตเมตตากรุณาคือเมตตาความรักกรุณาความสงสารแต่คนที่ยากจน การรักการสงสารคนยากจนนะท่านไม่มีเงินจะแจกไม่มีทรัพย์สินจะแจกเพราะไม่ได้ร่ำรวย เป็นแต่เพียงว่าคณะของท่านรวมแล้ว55คน เป็นสัปเหร่อสาธารณะ นั่นก็หมายความว่าถ้าใครตาย ปรากฏว่าตายขึ้นมาแล้วไม่มีสัปเหร่อรับคือคนจนไม่มีค่าไม่มีเงินจ้าง คณะของท่าน55คนก็ยอมทำหน้าที่สัปเหร่อไม่ต้องมีสินจ้างรางวัลช่วยเอาบุญเฉยๆ การช่วยของท่านแบบนี้ทำตลอดมา แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคนตายแล้วก็เผาคนตายแล้วก็เผา ก็ไม่มีจิตคิดไปอย่างอื่น แต่ก็เป็นการบังเอิญวันหนึ่งขณะที่รับทานอาหารเย็นอยู่ ก็มีคนก็มาบอกว่าเวลานี้มีศพหญิงท้องแก่ หญิงกำลังตั้งครรภ์แก่ลอยมาพระที่หน้าท่า คณะของท่านทั้งหมดก็จัดการละจากชามข้าว ไปนำศพนั้นขึ้นเชิงตะกอน แล้วใช้ฟืนที่เห็นว่าฟืนขนาดนี้ก็พอที่จะเผาศพนี้ไหม จัดการสุมไฟเสร็จก็ต่างคนต่างกลับบ้านกินข้าวตามเดิม ต่อมาระยะนานพอสมควร มีคนก็เดินผ่านกองฟอนมา กองฟอนคือที่เขาเผาศพ <coughs> เขาก็เห็นว่าไฟน่ะหมดแล้วเป็นถ่านถ่านก็ดับ แต่ว่าศพมีสภาพไม่ไหม้เขาก็มาแจ้งให้พระยศทราบ พระยศพร้อมด้วยคณะของเราโดยย่อพร้อมด้วยคณะต่างคนต่างก็ไปดู เห็นว่าศพไม่ไหม้จริงๆก็นึกว่าเป็นของอัศจรรย์ จึงมีความรู้สึกว่าศพลอยน้ำมา อิ่มไปด้วยน้ำ ถ้าเราเผาธรรมดาศพก็ไม่ไหม้เพราะน้ำชุ่มมาก จึงใช้ไม้แหลมเอาไม้ ฟันออกมาเป็นปากไม้แหลมปากเป็ด แทงศพนั้น พอแทงเข้าไอ้น้ำเหลืองน้ำหนองน้ำที่ขังในร่างกายมันก็ไหลออกมา เมื่อเห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันไหลออกมาทุกคนเห็นว่าสภาพร่างกายของคนมีสภาพสกปรกอย่างนี้เชียวหรือ ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกันว่าร่างกายของคนนี่มันสกปรกจริงๆน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มองเห็นนี่ความจริงมันไม่ได้มาใหม่เป็นของเก่าในร่างกาย ก็รู้สึกมีความรังเกียจในร่างกายในเมื่อน้ำไหลออกหมด ตามสมควรแล้วก็นำฟืนที่คิดว่าเผาเท่านี้จะไหม้หมดมาเผาใหม่ ศพนั้นก็เผาพวกศพนั้นก็ไหม้สมความปรารถนา แต่ความจริงคำนิพพิทายานคือความเบื่อหน่ายของคณะพยศ ก็มีแค่นั้นนะไม่มีอะไรมาก คือหมายความเห็นศพนั้นมีน้ำเหลืองน้ำหนองก็นึกรังเกียจร่างกายว่าร่างกายสกปรก อาจจะติดตาติดใจมาสักวันสองวันก็เป็นได้ ไม่มากนัก ต่อมาอารมณ์นั้นก็สลายตัว แต่ใส่ความดีที่คณะ55คนนี้มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารในคนยากจน อุตส่าห์เป็นสัปเหร่อสาธารณะ ไม่เอาเงินไม่เอาทองด้วยความดีที่เป็นบุญ ทุกคนตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างตามกำลังของบุญ ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้ากลับลงมาอุบัติขึ้นในโลก หมายความพระพุทธเจ้าลงมาเกิด คณะพระยศทั้งหมดก็ลงมาเกิดเหมือนกัน โดยสายมีความเมตตาปราณีของท่านคณะของท่านทั้งหมดเป็นเศรษฐีหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพระยศเป็นหัวหน้าคณะเป็นมหาเศรษฐีคือเป็นลูกของมหาเศรษฐี เมื่อเป็นลูกของมหาเศรษฐีแล้วพ่อก็สร้างบ้าน7 ชั้นให้อยู่ บำรุงบำเรอด้วยสตรีมีเยอะแยะมีปัญญามาก ก็เห็นว่าคนไหนดีก็นำคนนั้นมาคนไหนดีก็นำคนนั้นมามากมาย แต่ว่าบุญบารมีเก่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มีความเบื่อหน่ายในร่างกายแค่ชั่วครู่เดียว มาสนองท่าน วันหนึ่งในว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงโปรดปัญญวคีฤาษีทั้งห้าแล้ว ตั้งใจจะไปกรุงราชคฤห์คือไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารตามสัญญา ก็ขณะที่ออกหำพระภูมหาวิเนศกรมเดินมาเวลานั้นยังไม่ถึงที่มหาวิเนศกรม พระเจ้าพิมพิสารออกมาต้อนรับเพราะเป็นเพื่อนกัน พระเจ้าพิมพิสารนิมนต์พระเจ้าสึกแล้วก็อยู่ครองราชย์ด้วยกันจะแบ่งราชสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง พระพุทธเจ้าบอกเราไม่ใช่ต้องการสมบัติไม่มีใครขับเรามา เราเห็นว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์เราต้องการมหาวิเนศกรมคือการเป็นพระพุทธเจ้า ตัดกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหาร พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยรัตนาบอกว่าถ้าบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อไร ขอให้มาตรัสเทศโปรดผมก่อน สมเด็จพระชินวรก็ทรงรับคำ จากนั้นเมื่อพระเจ้าบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพิจารณาด้วยกำลังของญาณ ว่าธรรมะที่เราบรรลุนี้ละเอียดมาก ยากแก่บุคคลผู้รู้ตามมีใครบ้างที่จะรู้ตามได้บ้าง เห็นว่าอาจารย์ทั้งสองคือทกดาบสและอาราธดาบสทั้งสองคนที่เป็นอาจารย์ใหญ่ได้สมาบัติ8ถ้าฟังเทศเพียงจบเดียวทั้งสองท่านจะได้บรรลุอรหันต์ทันที แต่ว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ทราบด้วยกำลังพระญาณเวลานี้อาจารย์ทั้งสองตายเสียแล้ว ท่านตายไปเกิดเป็นรูปพรหมไม่เหมาะไม่เรียกไม่มีโอกาสที่จะเทศโปรดได้ ก็พิจารณาต่อไปเห็นว่าปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้ามีท่านโกณฑัญญะเป็นประธาน ปฏิบัติเรามาด้วยดีแล้วตั้งใจด้วยดีออกบวชตามเรา ฉะนั้นเราควรไปสอนสงเคราะห์ท่านท่านจะไปเทศโปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าเป็นอรหันต์ทั้งหมด หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ตั้งใจเดินมาเพื่อจะมากรุงราชคฤห์ ก็ผ่านภัททวัคคีย์คนที่มีความเจริญแล้ว30 คนพระพุทธเจ้าก็เทศโปรดให้เป็นพระโสดาบัน เมื่อทุกคนเป็นพระอริยเจ้าแล้วพระเจ้าก็ส่งไปประกาศศาสนา ต่อมาก็ตั้งใจจะไปกรุงราชคฤห์ก็ยังไม่ทันจะถึง ก็มาพักอยู่ในป่าใกล้ๆกับบ้านของท่านประยศ แต่ความจริงอาจจะปรากฏในข่ายพยานของพระองค์เองแล้วก็ได้ ในคืนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรมาพักอยู่ไม่ไกลนักจากบ้านคือในป่า คืนนั้นก็เป็นของอัศจรรย์ ตอนหัวค่ำบรรดาสตรีทั้งหลายก็บรรเลงเพลงกันต่างๆร้องรำขับร้องเป็นเครื่องปลอบ มันก็ทำให้เพลิดเพลิน ก็พอดีพระยศซึ่งเป็นพ่อบ้านใหญ่ หลับไปก่อน หลับก่อนที่เขาจะเลิก และบรรดานักร้องนักรำทั้งหลายเหล่านั้นที่ตอนเลิกแล้วไม่ได้เก็บของต่างคนต่างหลับที่ฟ้อนรำขับร้อง พอตอนดึกขึ้นมาตอนตื่นใต้เช้ามืด พระยศตื่นขึ้นมาก่อนคนอื่นทั้งหมด อาศัยกำลังบุญที่เป็นสัปเหร่อเห็นหญิงคนนั้นมีร่างกายสกปรกที่หน้าไม้แทงน้ำเหลืองไหลออกมา บุญตรงนั้นเข้าสนองทันที พอลืมตามาแล้วปรากฏเห็นสตรีทั้งหมดที่เห็นว่าสวยสดงดงามเหล่านั้นกลายเป็นศพไปหมด เห็นทุกคนกลายเป็นศพไปหมดก็นึกในใจว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้อง ยังลุกขึ้นนุ่งเสื้อนุ่งผ้าตามปกติแล้วสวมหมวกใส่รองเท้าเดินออกไปจากบ้าน ปากก็เปล่งวาจาว่ารำคาญจริงหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอร้องเรื่อยไปตามนั้น เวลานั้นองค์สมเด็จพระพักวันคือพระพุทธเจ้าจงกรมดักอยู่ ท่านเข้าไปใกล้สถานที่องค์สมเด็จพระบรมครูจึงทรงตรัสว่ายศหรือยัสสะภาษาบาลีเรียกว่ายัสสะภาษาไทยเรียกว่ายศ ว่ายศที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายจงเข้ามาที่นี่จงฟังเทศ ท่านพระยศฟังว่าที่นี่ไม่ขัดข้องไม่วุ่นวายก็ถอดรองเท้าถอดหมวกเข้าไปนั่งกระโยงฟังเทศ พระพุทธเจ้าก็ทรงเทศน์อนุปุพกถามีสวรรค์เป็นต้น พอไม่ช้าพอเทศจบท่านก็ได้เป็นพระโสดาบัน พอถึงเวลาตอนใกล้จะสว่างพอสว่างใหม่ๆทุกคนตื่นขึ้นมาไม่เห็นพระยศพ่อกับแม่ก็ต่างเสียใจ ก็ส่งคนไปตามทุกทิศก็เป็นการบังเอิญจริงๆที่พ่อไปตามทางพระยศท่านที่พระยศที่ไปเวลานี้พระยศอยู่กับพระพุทธเจ้าแล้ว เมื่อพ่อเข้าไปที่นั่นเขาก็ไปถามพระเจ้าพระเจ้าทรงบันดาลให้พ่อกับลูกไม่เห็นกัน ท่านเขาถามว่าโพบริษัทดูก่อนบุรุษผู้เจริญเห็นลูกชายมาที่นี่ไหมชื่อยศ พระพุทธเจ้าบอกว่าจะถามลูกชายทำไมตั้งใจฟังเทศดีกว่า เขาก็ฟังเทศพระพุทธเจ้าก็เทศกันเดียวกันจบเป็นพระโสดาบันอีก พระยศนั่งข้างหลังฟังเป็นครั้งที่สองเป็นพระอรหันต์ เวลามันหมดแต่ต่อมาเพื่อนอีก53คนก็มาฟังเทศกันเดียวกันเป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกัน นี่เป็นอันว่านิพพิทายาที่ไม่จะเกิดวันนิดวันหน่อย อาจจะไม่ใช่วันวันต่อวันวันนี้เกิดนิดหน่อยอีก 4-5 วันเกิดอีกนิดหนึ่งอีกเดือน2 เดือนเกิดอีกหน่อย เพียงเท่านี้ก็เป็นบารมีประจำใจ ถ้าเรายังไม่หวังนิพพานชาตินี้ชาติต่อไปเบื้องหน้า ตายจากความเป็นคนก็ไม่พ้นเทวดาหรือพรหมนางฟ้า เวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อไรในโลกนี้เราก็มาเกิด ฟังเทศเกี่ยวกับอนุปิพกถากันเพียงกันเดียวย่อๆก็บรรลุมรรคผลอย่างประยศกับคณะของท่าน